สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan แสงแดดค่ะ แสงแดด แสงแดด มาเด้อจ้าเด้อ พามานั่งตากแดดอยู่นำสวนหลังเฮือนเนาะค่ะเนาะ อากาศหั้นสุดยอดค่ะ อากาศดีดี แดดออกอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ลมพัดเย็นๆ เบิ่งฟังเสียงลม มีแฮงขนาดใดค่ะ มาค่ะ นั่งตากแดด ลมเย็นๆ ก็หลับตาใส่แล้วก็เงยหน้าขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นั่งตากแดดเพื่ออะไรคะ เพื่อความสบายใจค่ะ ความสุขใจ กับบรรยากาศเปิดๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่หลังเฮือน นำสวน เบิ่งลม โอ้ย ลมมีแฮงขนาดนั้นค่ะ เย็นมีแฮง มีแฮง อันนี้ก็เป็นคำถามแปลกๆ เนาะค่ะเนาะ ทำเพื่ออะไร แม่นบ่คะ <laughs> ทำเพื่ออะไร นั่งเพื่ออะไร เพื่อ เนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่แนวคิดแม่นบ่คะ เพื่อความสบายใจเนาะค่ะเนาะ ถ้าเรานั่งตากแดด สำหรับเอื้อย Tutaphafan นี่ค่ะ ก็ลางคนก็ว่า โอ้ย มันแดดฮ้อน บ่นั่งดอก เพิ่นฮ้อนเนี่ย อันนี้มันเป็นแดดอุ่นๆ มันบ่แม่นแดดจ้าเนาะค่ะเนาะ แดดกำลังพอดีพอดีซี้ค่ะ ก็มันพามานั่งตากแดดแม่นบ่คะ นั่งตากแดดลมเย็นๆ เบิ่งเบอไม้พัดนี่บ่ค่ะ เอื้อยก็ได้ ดอกไม้บานนำสวนเนาะค่ะเนาะ ก็ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของแม่บ้าน แม่บ้านอันแบบสไตล์เอื้อยว่างั้นน่ะไป เมื่อกี้เนี่ยก็เอื้อยก็ไปย่างกับแฟนเอื้อยออกมาชั่วโมงครึ่งค่ะ พากันออกไปย่างเพราะมันอากาศดีหลาย แล้วกันไปย่างก็อ้อมๆ เฮือนนี่แหละค่ะ บ่ได้ไปไกลปานใดดอก ชั่วโมงครึ่งก็เลยพากันเข้าบ้านมา เข้าบ้านมาก็มาต้มน้ำชาทานเนาะค่ะเนาะ น้ำชาดื่มว่างั้นเถอะ ทีแรกเอื้อยก็ว่าน่ะมากินน้ำชา แล้วก็เลยนั่งกินกับแฟนสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ กินน้ำชาหมดแล้วเอื้อยก็เลยออกมาอยู่นำสวน จักหน่อยน่ะเข้าไปอันเบิ่งอันทีวีกับเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าอันเพิ่นแข่งรถฟอร์มูล่าวันน่ะนะคะ เพิ่นกำลัง เพิ่นน่ะแข่งประมาณสักบ่าย 3 โมง อันนี้มันก็ยังบ่ฮอดเนาะค่ะเนาะ ก็อีก 15 นาทีก็บ่าย 3 เอื้อยก็เลยมานั่งจอยกันจักหน่อยก่อนว่างั้นเถอะ ก็แข่งรถก็แฟนเอื้อยเพิ่นชอบเบิ่งค่ะ เพราะว่าความชอบเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน คือเอื้อยชอบออกหน้าจอทีวีทำคลิปนี่ก็ อันนี้ก็เป็นสปอร์ตอย่างหนึ่งแม่นบ่คะ เป็นความคิดที่ว่าทำแล้วสบายใจค่ะ ทำเพื่อความสบายใจเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้ใดถามมาก็ทำเพื่อ นี่ก็เอื้อยตุ๊กตาจะบอกว่าทำเพื่อความสบายใจ ทำแล้วก็มีความสุขค่ะ อันนี้ก็คือประเด็นที่ทำเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาน่ะไปเจาะจงเซ้าซี้หลายมันก็กะไหลเนาะค่ะเนาะ ทำเพื่อเตอเพื่อเตอก็มันก็อันนั้น ทำเพื่อความสบายใจถึงได้ทำแม่นบ่คะ ถ้าคนเฮาบ่สบายใจ ทำแล้วบ่สบายใจนี่ก็ มันก็บ่อยากทำเด้อค่ะ เผลอก็ได้แม่นบ่ มันก็เผลอแนวทำแล้วบ่มีความสุขนี่ เอื้อยก็บ่ทำเด้อค่ะ มันบ่แม่นจะต้องไปอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เฮาทำแล้วเฮาก็มีความสุข เฮาได้เว้า เฮามีหมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่ทางโซเชียลแม่นบ่คะ ลางคนมันก็เข้ามาถึงนะเป็นแบบนี้ก็ คนเข้ามาเบิ่งคนหนึ่งก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ ถึงบ่เบิ่งเลยก็วับๆแวมๆอยู่หน้าจอก็เอื้อยก็มีความสุขตามสไตล์เอื้อยเด้อค่ะเด้อ คำเพื่อนๆบางคนมันก็ถามมาค่ะ ทำเพื่ออะไรเนี่ยค่ะ เอื้อยก็ตอบไปแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ว่า คลิปสบายๆเนาะค่ะเนาะ คลิปนั่งคุยกัน นั่งจิบกาแฟ นั่งพา นั่งตากแดดว่างั้นเถอะ ทำแล้วก็ความสุขแบบแม่บ้านเนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอาสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์ค่ะ เพิ่นเห็นเอื้อยอัดเพิ่นก็ยิ้มๆ แล้วเพิ่นก็ ปกติเพิ่นโบกมือ มื้อนี้เพิ่นบ่โบก เอื้อยก็เฉยไป ก็แค่ยิ้มให้กันว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเอื้อยก็เป็นงงกันเด้อค่ะ ทำเพื่ออะไร แบบว่า เอ้า ทำเพื่ออะไร ก็เพื่อความสุขเนาะค่ะเนาะ คนถึงมีความสุขส่วนตัวประจำตัวแต่ละคนก็ต้องได้ทำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ว่ากันแม่นบ่คะ อันนี้ก็แฮ่งเล่าให้ฟังค่ะ บ่ได้มีแต่เลยเยอะ อันนี้ก็พามานั่งตากแดดก็เอาวิตามินดีเนาะค่ะเนาะ อยู่นำสวน ก็นั่งพอประมาณแล้วเฮาก็อย่าให้เกินไปแม่นบ่คะ นั่งนานไปก็บ่ดีสำหรับผิวเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่านั่งเล็กๆน้อยๆก็ผิวพรรณก็ได้รับแสงแดดเนาะค่ะเนาะ รับแสงแดดก็ได้เอนจอยสภาพภาวะข้างนอกแม่นบ่ อากาศนี่ก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศสดชื่น คนก็สดใสเนาะ เป็นตามมันสภาพภูมิอากาศเอื้อยว่าหั้น โอ้ มื้อนี้คนย่างทางหลังเฮือนเอื้อยหลายๆ ค่ะ มากันเป็นกลุ่มๆ เลย อันนี้มาอีกกลุ่มแล้ว โอ้ย ฟังเสียงลมก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ มันคือมามีแฮง มีแฮงแท้ๆ แท้ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ถูกใจแด่ ลางคนก็บ่ถูกใจแด่ ก็การทำคลิปมันก็น่ะมีหมดเนาะค่ะเนาะ ทุกคนมันมีเอกลักษณ์การทำคนละสไตล์เนาะ เนอไปลอกเลียนกันก็มันก็ยากเด้ค่ะ สำหรับเอื้อยก็ เอื้อยว่าเอื้อยบ่ทำค่ะแบบนั้น เพราะเอื้อยก็เป็นสไตล์ของเอื้อยเนาะค่ะเนาะ การเว้าก็เป็นแบบเอื้อย แบบเอื้อยตุ๊กตา การทำคลิปก็แบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองแม่นบ่คะ ถ้าไปมัวแต่ลอกเลียนอันเพื่อนเอามาเป็นช็อตๆ ก็บ่คักค่ะ เอื้อยบ่ปลื้ม เว้าตรงๆ ก็เอื้อยทำคลิปก็เพื่อความสบายใจของเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยชอบออกกล้องจอทีวีแม่นบ่คะ อันดับแรกนี่ แล้วเอื้อยก็มีความสุขตามสไตล์ของอันแม่บ้านอันต่างแดนเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านต่างแดน อ่ะ ก็บ่ว่ากันเยอะค่ะ ก็คือทุกบ้านมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาทักทายกัน แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ